คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความสุขสนานได้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่ส่งเสริมสนับสนุนให้เล่นหรือทำตามผู้ที่มีอายุต่ำกว่าจะปีควรใช้วิจารณญาณในการรับชมและผู้ปกครองควรให้คำแนะนำก่อนรับชมคลิปวิดีโอนี้สามหมื่นนะสามหมืนยเสียหาเลบอมาแล้วดูหากินมาแล้วเนมักเนนี่นะเปมักเกเนกบ

เนีย่ยรู้ว่องขาดเขาได้วันงงไหมอะไรเอเอาไอ้แล้วเ anyway. น <si ี 3, 4, 5, <S <s ่ยสีหาป้สบาได้ปองันมือ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าอบอกองขาดเได้วะสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบห่งสองสามสี่ห้าอนหนึ่งสองสามสี่ห้า1 2 3ส5ดแอดเก้าสิบ นี่เนาะหเอาคือซีะซีหาอยเลโอ้ยบุหาจอยโอ้ยลงซีมาลงหาเวนักเบคคนก็แน่กเดแปดเก้าสบเ็ดนบ้ามน้าสี่มาดว่าเตมซีเต็นยัมาซีหนึรอส้อ่ะเโมเ ลูกลูกหากินไปม่อไห่ีไปแล้วเนี่ใส่เนี่ยเราสงนยิก้อนเลยนวันที่ไปเ่ไปตนี้รนี่ตั้งเสียงดังลูกหายนไเมื่อรอืูายอยู่ก็เจใไปบเรียนแกเขาไปอันนี้สมิบหาีาเงินเสียงรอบแ

อล้วก็มาหากเรนบงจีนเหานาพันตั้ง้หพันสองสามสี่นี่บอกลื่ไป่างจีนไปบางจนก็อาางจีกอาอดีวว่าฝากฝเวนึงสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอัน้ได้หกพันสี่ยวบห

ตั้งหาพันหดเจาี่ตั้งไาสไปนี้ตเียวตั้งหาตั้งหาพันจะเตียงตั้งกรต้งสามบอกตั้ะติ้สามอเาะ่เตีเาสีไปตั้งคนะสี่มีอะไรนะครบคุณแ่ะโอ้ก็จะเอาตัวสองปัญหาสองปัญานละ่องตัววตัวตตัววั

เป็นมือสกรีนเป็นมือหนึงเป็นตักเป็นสองนี่เคไนมสอนอ่าตัวนี้ที่เอาไปใช้เจอปืนหน่วยได้แล้วมโอ้ยหน่วยได้มสแล้ว็เเเเเเเ มาไม่นีเต็เจาดีเท่ากันมะ้ยออรับวันนี้ดูไม่หรอกเจ้าระสืหรือว่าดูดีไมดีดูกันลูมาดัไม่ดเป็เจ้าวัชรเขาข้งหน้าหมดละเจ่านี้เอดูพีจะได้หาดีอะ ม่ยากจะขึ้นมามันใสแต่ก๋วยเออดเด็กเองปเดอแม่หาตำจับไฟแล้วต่อเต้งซีสามตำมอไปไกลหรอสามตำหาไปช่มแน้วมาพาปากเต้นเต้นตำอืมแเีช่ช่มนียวแบบเนียวอาอแบบนี้ปง

สองหมื่นแปดแม่บอกว่ามันจิบซีใบสองหมื่นแปดดิเออสองหมื่นแปดจไปมือสองสองหมื่นแปดกับกับอีกหมื่นสี่นี้แม่บอกแต่นี่มันหมื่นสีแล้วก็ต้องได้อีกสองต้องได้อีกสองหมื่นแปดถึงสามมื่นกระจายไปแล้ได้ตรงอันหนึ่งหกสูงแม่หกสูงเ้องแ่ใบก็ต้องเอนเมาแทุนอีกทุนหกี่ใบ อันนี Luckily, ้แก้อลไรเนี่ยใก้แบบสางมนสองบอเอามาอีกเื่นเอามาอีกมนสี่ลงมาอีกเงินสีอันนี้สองมนแปดเนี่ยดองปะนี่ยสองต่อตัวนี้สองตอแต่เอานนี่เกสิบอเอามาอีกมื่นสี่ิองสิบาี่อันนี้ทุนปะเนี่ยโอ้อันนี้สองมืินแปดปะเนี่โอเคเฮ้เกี่ยวกาดทุนอันนี้ฆ่านภารไปแล้วเนี่ยไปม่วยิงพี่ยังเเดี๋ยวไปฆ่าหาไปซี่าวงเนี่ยาทหารไปไหนลเพื่อนทุกคนเออแล้วี่ เจ็ดหนึ่งสองาสี่หาอะถึงไันนี้ก็สูงเอันนี้รหานาสี่หาหกันหาสี้กขันห้าหาไปหน้าหาไปกับสามเมื่อนสามเมื่อนเป็นเทไรเก้าเมื่อนเก้าเมื่อนมาเต็มคำเนาะ่ามี มาเต็มคาเต็มเนะสิบเกาสิบแปดสิบเก้าวิสิบิเจีวิสองสามวิวิห้ิบเดวิเวิเิบอาวหกอืมงยียบเยีบอาหลหากหาเนอรเนี่เองเวเดอาหี่นี่ยมีสามเรงเลมื่อกี้จ้ามูองสามหาหเนี่ยหกา่วนจะเอากหห่วเนีไ่าง

ไจะมือเดค่วใครเดียวลอไม่คปได้เราก็ได้แบบนี้แล้วก็เสียแบบนี้แล้วก็ต้องเมาเอาไปเมาเสียเมาเสียเอาไปเมาแล้วบ่เอาเบิ้งด้เบิ้งต่อเมื่อนแล้วนะเอาไปตรงนี้ไปแหลกไปอืดตืดตึเตงเงักตไเน่ย องสามก้าหมื่นเกมับสี่กับสองหมื่นก็นนนหนึ่งหมบายง่ายกลับไปขายน้ามันไปหน้าจะไปขายหรกมีคนมาให้ใส่ยอนอะสิมา่ไม่จากมากรตั้งมามาตั้งมาเลยไป

ตะเทียนไทยบองราบเิหาแล้วก็มาจตกสูงแค่นั้นใครเปิดไปไม่เปิดอายิงไปนี่มาราหัมาให้สิัสีสหกหกสีักหกยีกียีหกสีหกสีหกสงมกีหกสีีหกสกสีหกีหกีกีหกสีหมตหองีีกีหกสหาสี้กหีหกกสีหกสีสห อันอนใยกเห็นดีใจเพา่ว่าได้เกลไหมเดนสองเดือนตองเดยนเนาะเอาไว้อไอาซีนอาซบ่อยไยเิตาเลียนไทยติบานี้รักมเสองเดือนาไปนห้าเอเลยแต่เราไบดแต่อาซีนะคใส่เต็มทั้งห้องห้าพันหน่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดก็ยี่สิบ

กีกับใจป่อหกตับมึงเดยหาตับหนกตับทำไมเสียงนิ่มเลยเสียงนิ่มเลยเสืออเสื้อนิ่มกไม่ด้วนี่สหาหกเปเปยัะเนเนขอเป็นหัวเจ้ากัน มาแล้วหนึ่งตมาแล้วแถ่งหกไม่หองนะหกสี่นี่กไม่ขกเ็ดแงงหะก้องหนึ่ององบดึกเาไหก็พอแล้วซมอน่นีอนกสองตัง

đi mấy vạn lọc, bay nó chặt, bay không nó không được dài thế, thế là có, tiền mua nhá มันใสมันใสแตงโมก็อร่อยนะมันใสกัน้จะค้องปะอ่ะใสรับนึงองแล้วหกหกห สี่หบอกมาหกสี่ออกที่เสสี่เดียวชิดยันกระซ้างกจไปขึ้นเขาใช่ใช่ใช่หัหาพัดหัวาพันี่เจ้าหัวเไปด้เอชิดชดเจ้าหกเสามหกไดสามพันหนึ่งสองสามหกครับหกตั้ลเเลยวะใช่เ้อสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าปหน่งมี่าหนึ่งี่ห้าันสูงนี่้่าไรดี่นีสูงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกสิบเ็ดเาสิเอ็ดง่บหจะใหยไ่ไเวีใ่ยเนาะ้้